ร้าน Shi-Tori ร้านมันหวานญี่ปุ่นชีเสิร์ฟเมนูใหม่อีกแล้วจ้า ใครสายมันหวานญี่ปุ่นนี่คือต้องชอบเมนูใหม่
เป็น
Shi-Tori พาเฟ่ soft serve มันหวานญี่ปุ่นเนื้อเนียนๆรวมความพรีเมียมหลาย
เป็น
layer วันนี้เรามาที่ Shi-Tori คาเฟ่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะ ก็สั่งไปเลยเมนูใหม่แบบไม่ต้องคิดเยอะถ้วยนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แถมตอนนี้มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะ จะได้ soft serve ล้นๆท็อปปิ้งหลาย layer แบบนี้ด้านล่างจะเป็นกราโนล่ามีทั้ง
ด้าน
oat nut flaxseed และข้าวพองกรุบๆตามด้วย
ตาม
soft serve เนื้อเนียนนุ่มเลือกรสชาติได้นะ มีมันหวานมัทฉะ two-tone โรยผงคินาโกะหอมๆราดซ้ำด้วยซอสคุโรมิสึได้ feel ญี่ปุ่นสุดๆ ที่เด็ดคือให้มันหวานญี่ปุ่นเนื้อเนียนชิ้นโตสองชิ้นเนื้อมันหวานด้านในคือฉ่ำมาก รสชาติไอศครีมหวานกลมกล่อมแบบญี่ปุ่นแท้ๆกินมันหวานตามคือเข้ากันสุดตบท้ายด้วยสั่งมันเผาหัวโตมาอีกนึง มาแบบร้อนๆสีเหลืองฉ่ำน่ากินมาก texture เนื้อคือเนียนนุ่มเลยหวานแบบธรรมชาติ บอกเลยว่าต้องลองเมนูใหม่ Shi-Tori พาเฟ่อร่อยแบบสิบ สิบ สิบมีเฉพาะสาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะจะอยู่ชั้นสามโซนนิปปอนเดือนนี้เปิดตัวเมนูใหม่โปรโมชั่นเพียบเลย
เดือน
PailongDo